คว้างแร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 งฟิต เออยังไกลขึ้นมาอีกหนึ่งเมตร กินแล้วยังกินแล้วกินแล้ว โอ้โห โอ้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยสาวใต้เอาเรื่องเว้ย สาวใต้เอาเรื่องครับเอา เดี๋ยวดูสีหน้าครับดูสีหน้าก่อน
ชิวค่ะชิว
ชิว ชิวชิว
โอ้
โอ้
เหนื่อยค่ะหมดแรง
ตัว ตัวตัวสองโลแค่นั้นแหละตัวเนี้ย
เหงื่อหน้าเมือกหมดแล้วเนี่ย
สาวใต้ครับ อืมอ่าอ่ะตัวนี้ละอ่ะ
เออเนี่ยกำลังดี เอาตอนนี้แล้วค่ะเหนื่อยมาก
เป็นไงไหมสาวใต้ได้แล้ว
อุ้ยมันดีค่ะแต่แบบ ก็ต้องแข็งแรงนิดนึงนะคะ
นี
เพลินสาวใต้เป็นผู้หญิงแข็งแรง
่ นี่
ดูเหงื่อมันเพื่อนโอ้
ตัวนี้
ตอนนี้น่าจะประมาณสองโลกว่านะคะ
น่าจะสามโล
สามโลประมาณสามโลค่ะ
ประมาณ สองนาทีสามนาทีครับน้าชัยยังเอาขึ้นไม่ได้ครับ อือหือน้าชัย เดี๋ยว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 มีโดดโชว์อีกทีหนึ่ง เอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โห
โอ้ยเกิน
โอ้ยเกินเกินอยู่แล้ว
แปดเก้าสิบ
เก้าโลเก้าโล เอาครับกี่โลครับเดี๋ยวได้รู้กัน
อุ้ย
ก็โอ้โหเก้าจริงด้วย